Mambo double knee step by baby ค่ะ พี่น้องมาสิ น้องมาเร็ว Kick
หายด้วยนะ
walk forward knee
กินได้ไงเขาดังอยู่
Mambo double knee บล็อกสอง V turn lock back march lock Mambo cha cha step knee squat สี่สาม V side kick ยก lock and turn march lock Mambo cha knee squat บล็อกที่สาม Mambo three way หมุน turn lock back step down walk corner knee ยก cha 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 lock over behind squat knee up ยก เฮ้ย ขาไม่ยก บอกชาวบ้านยกขาไม่ยก เดิน cha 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 lock over behind squat and ยกบล็อกหนึ่ง step ไว้ one รอบนี้ผ่าเลยค่ะ ผ่าเลยนะ walk forward knee Mambo บล็อกสองบล็อกสอง V kick เฮ้ย lock back Mambo cha cha knee บล็อกสามเลยจ้า three way march turn lock stomp เอาทุกทางเลยแถวหน้าน่ะเดิน ยก cha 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 over squat knee แล้วบล็อกหนึ่งจ้า บล็อกหนึ่ง kick มาหาหนู
ดูแล้วใจเย็น
Hammer เอาไม่ยากเอาพอรู้เรื่อง Mambo บล็อกสองเตะ lock turn march lock Mambo cha step knee squat บล็อกที่สาม Mambo three way lock block stomp walk corner cha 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 over behind squat knee up ยก step by step ไว้ผ่าแล้วจ้า walk forward Mambo เฮ้ยเฮ้ย V side kick หมุนตัว lock back Mambo cha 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 ได้เอ๋ยกเข่าหมุนไม่เคยหาเขาเลยรอบสุดท้าย เฮ้ยหมุนหมุนหมุน หมุนหมุนหมุน หมุนหมุนหมุนจ้าจ้า over behind squat knee up รอบสุดท้าย step by baby kick walk forward knee Mambo V side kick Lock march lock อะไรคะ เบอร์ห้าเลยนะคะเบอร์ห้า squat บล็อกที่สามทีวี ล็อกซ้ายต้ม
โทรศัพท์โทรศัพท์
Walk corner
น้องโทรศัพท์
เฮ้เฮ้เฮ้ ยกเข่าซ้ายขอแถมรอบหนึ่ง squat knee up แถมรอบหนึ่ง
น้องโทรศัพท์
เบรกเลย
โทรศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์ โทรศัพท์
Walk forward Mambo reverse
หยุดแล้วหยุดแล้ว
V side เฮ้ ล็อก นักจ้ะนี่ squat slide บล็อกที่สาม ทีวี ล็อก ต้ม ไม่รู้หนูไม่รู้หนูขี้อู้หนูไม่รู้หนูขี้อู้ ยก squat นี่ step ทับขวาจ้า
หยุดดังแล้วหยุดดังแล้ว
วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน เมื่อวานไม่ได้อย่างใจกลับไปเครียดมากฉันสอนไม่รู้เรื่องสมาธิเต้น